สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่หอประชุมทองใหญ่ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายเสนี จิตตเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประสบนิกรชาวอุดรธานีทุกหมู่เหล่า ได้มีการพร้อมใจการประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล แล้วก็มีการลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้เพื่อแสดงความจงรักภักดี แล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ โดยพระราชทานความช่วยเหลือประสบนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเอง ในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้น ด้วยเมตตาธิคุณ เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจประสบนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้า แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมา
สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว